สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันนี้มาเจอ เอฟ ซี นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่หาดดอกเกดจุดชมวิวเขื่อนลำปาวเขตจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมครับนี่ครับท่านมาจากจังหวัดพิจิตรนะครับใช่ไหมพี่
ครับ ครับผมสวัสดีครับผมพิจิตรครับผม
เนี่ย พี่พี่มานี่มาธุระแนวอื่นด้วยใช่ไหมครับ
มาเรื่องงานประกวดพระเครื่องครับที่กาฬสินธุ์นะครับที่ศูนย์ราชการ
อ๋อ ครับผม
ที่กาฬสินธุ์ของผมมาในนามคณะกรรมการ โต๊ะพระเครื่องจังหวัดพิจิตรครับผมหลวงพ่อเงินครับอ่า
อ๋อเหรอ ครับผมอืม
หลวงหลวงพ่อเงิน
แล้ว
หลวงพ่อเงิน
วัด
จริงๆอ่ะ คือบอกกับหลวงหลวงพ่อแล้วก็บอกกับ
ครับ อ่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะบอกเฮ้ยถ้ามีโอกาสนะอยากไปหาพี่อั๋นกาฬสินธุ์
เหรอครับ
ถ้ามีโอกาสนะอยากจะไปเจอพี่อั๋นตัวจริงๆเนี่ยแล้ววันนี้ก็นะฮะก็ผมเองผมก็
อ๋อ เออ
นะก็ดีใจได้เจอพี่อั๋นเจอแล้วเนี่ย
เออ
ปาบอกก็เจอแล้วตัวจริงๆครับนี่คนดัง
เออ เออ
นะต้องขอบคุณพี่อั๋นแล้วก็วันนี้ขออนุญาตนะพี่อั๋น
อ่า อ่า
นะเลี้ยงข้าวสักมื้อนะครับให้สั่งแล้วเมื่อกี้นี้
อ่า ครับผม ครับครับครับ อ่า
มีอะไรจะบอกแนะนำเผื่อเอฟซี
เออ
พี่นะติดตามผมผมไลฟ์สดไอ
อันนี้อันนี้อันนี้พี่มีช่องด้วยไหมครับหรือไง
ผมไม่มีช่องแต่ว่าผมไลฟ์สดของอ่า เฟซบุ๊ก เจดไทยน้ำครับผมไลฟ์สดพระเครื่องหลวงพ่อเงินครับประมูลมีประมูลพระแล้วก็เอ่อให้ข้อมูลความรู้ครับฝากติดตามด้วยแล้วกันครับใน
โอ้เจ็ดให้น้ำ อ๋อพระเครื่อง
Facebook ครับ
ครับผมอืม
<laughs>
อันนี้เผอิญมาเจอพี่เขานะครับอยู่ที่หาดดอกเกดผมมานั่งอยู่ที่นี่ก่อนพี่เขาแล้วทีนี้พี่เขาก็เลยมาเจอผมพี่เขาอยากเจอผมอยากไปหาผมที่บ้านอยู่แต่ว่า
ใช่ใช่กำลัง search หาอยู่เลยว่าบ้านพี่อั๋นอยู่ตรงไหน
ไม่ เออ เออพอดีมาเจอกันผมพอดีผมมานั่งเล่นที่หาดดอกเกดแถวจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมตรงนี้ครับก็มาเจอพี่เขาพอดีอยู่ที่หาดดอกเกดตรงนี้พอดี
โชคดีมากโชคดีมาก เอาตรงนี้เรียกหาด
เออ
หาดอะไรนะพี่
หาดเขาเรียกจุดชมวิวเขื่อนลำปาวเรียกหาดดอกเกดก็อันเดียวกันครับ
ดอกเกตอ๋อที่เดียวกัน
ใช่นี่ครับ ตรงตอนนั้นก็เรียกหาดดอกเกดไงเพราะว่ามันจะเป็นตรงที่มีเรือขี่
อืมเรือ
ครับใช่ใช่ครับ
เลียฮะ
ใช่
เรือ
เรือเรือครับใช่
เรือ
อ่าเงือกขึ้นเงือกลงสิเลย
ผมเนี้ยต้องมีเนี้ยด้วย
อืม อืม
อ่ะพี่ลุยครับ
อืม ครับ วันนี้ พี่เขามาเจอผมนะครับผมก็ขอขอบคุณพี่มากคือ
โอ้โหผมก็ขอบคุณพี่ด้วย
คือพี่ คือพี่เขาเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงข้าวมาเจอผมนี่ผมดีใจเลยพูดว่าเอออยากจะกินอะไรไหมนะครับมาเจอผม
โอ้ ครับผมยินดีครับผมยินดีครับ
<laughs> เป็นเอฟ ซี ผมนะ เอ้ยว่าว่าพี่เขาบอกว่าจะเลี้ยงข้าวพี่อันอย่างเงี้ยเออ
ไหนไหนไม่ไหนไหนพี่เป็นเจ้าบ้านใช่ไหมนะผมมาจากพิจิตรผมมาบ้านพี่ผมก็ต้องมาเลี้ยงข้าวพี่ถูกไหมอันนี้เป็นความธรรมเนียมวันหลังพี่ไปพิจิตรพี่ไปเลี้ยงข้าวผมบ้างก็แล้วกันนะครับยินดีต้อนรับ
อืม โอ้โห ได้ครับได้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 ครับยินดี <laughs> ผมยินดีเสมอพี่ครับผมครับ
ครับผม นี่เห็นบอกว่าให้แจกให้ผมแจกหลวงพ่อเงินให้พี่อ่านได้เดี๋ยว
เออ อ๋อ
เดี๋ยวยังมีที่อยู่เดี๋ยวขอที่อยู่ไปเดี๋ยวกลับถึงพิจิตรเดี๋ยวเอาหลวงพ่อเงินส่งมาให้พี่
อ๋อครับครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณจริงๆครับโอ้ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณ วันนี้โอ้วันนี้ได้มีโอกาสได้เข้ามาช่องไลฟ์สดของพี่เขาด้วยนะครับ
ครับผม
พี่ชื่อเล่นชื่ออะไรครับพี่
เจดครับผมเจดเจดไทยน้ำ
ชื่อเจต วันนี้ดีใจที่ได้มาพบกับพี่เจต
อ่าเจดไทยน้ำ
<laughs> มาเจอพี่เจตที่หาดเกตจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมก็ผมดีใจมาก
ดีใจครับผม
พี่พี่เจตก็เป็น เอฟ ซี ผมโอ้ผม
โอ้เอฟ ซี ครับผม
ยังไงก็ผมเมื่อกี้ผมว่าจะเดินออกไปพอดีพี่เขาเดินมาเอ้ยผมก็เมื่อกี้ก็ตกเออเมื่อกี้ผมก็เห็นนึกว่าใครนี่พี่พูดว่าเออติดตามผมผมก็เลยเออเชื่อแล้วว่าเป็น
โชคดีมากเลยนะ
เอฟ ซี
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ผมติดตาม
ครับ เมื่อกี้ว่าจะชวนน้องว่าจะชวนน้องกันไปกินข้าวพอดีในเมืองกสินจะกินก๋วยเตี๋ยวก็เลยเออ
โอ้นี่เลยเนี่ยก็มาถึงที่แล้วพี่
พี่มาเลี้ยง ครับผมใช่ ครับผม
<laughs> นี่ลูกพี่ผมนี่พี่ใจตะวันหินมาด้วยกันนั่นน่ะนั่งแกนั่งอยู่นั่น
อืม อ๋อแล้วครับโอ้ครับอ่ะเดี๋ยวพี่รินน้ำให้ครับ
เอาเอาเลยพี่ลุยเลย
ครับผม รินน้ำให้เอาเว้ย
เดี๋ยวฝากไปติดตามที่ห้องที่ช่องของพี่อั๋นกาฬสินธุ์แล้วกันเดี๋ยวพี่อั๋นก็จะลง YouTube ไว้เดี๋ยวผมไปแชร์นะครับก็เดี๋ยวผมจบไลฟ์ตรงนี้ก่อนของผมเองนะครับเดี๋ยวติดตาม
ครับ ครับผม <laughs> ครับ
<laughs> ขอบคุณพี่
อืม
เจอพี่อั๋นแล้วต้องมีคำคม
ครับผมได้ครับ
จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวขอคำคมสักหนึ่งคำคมนะพี่
ได้ครับได้พี่
อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูหน้า Facebook ขออนุญาตนะพี่นะเผื่อใครที่
ครับ อืม
สนใจนะครับหลวงพ่อเงิน
ครับ
นะครับ
ครับผม
หลวงพ่อเงินวัดบางคลานวัดท้ายน้ำจังหวัดพิจิตรนะครับฝากไว้ด้วยไลฟ์สดของเจดท้ายน้ำ นะครับก็
ครับ
เผื่อใครเข้าไปขอเป็นเพื่อนแล้วก็กดติดตามไว้นะพี่นะขออนุญาตใช้ช่องพี่อั๋นแล้วกัน
ครับ
<laughs> เพราะเอฟ
ได้ได้
ซีพี่อั๋นเยอะ
ครับได้
จะจะทะลุแสนแล้วตอนนี้ subscribe
ครับครับ ครับผมครับ โอ้วันนี้ไม่นึกว่าฝันว่าจะเจอ เอฟ ซี วันนั้นผมมานั่งเล่นนะพี่ก็เจอ เอฟ ซี เหมือนกันนะแต่ว่าคนใกล้ๆบ้านผมนั่นแหละ
โอ้โหนี่
ครับ
ผม
แบบเขามานั่งเล่นอยู่แถวนี้แหละเขาก็เลี้ยงข้าวผมเหมือนกันตอนนั้นผมก็ดีใจอยู่ วันนี้ผมก็คิดว่าผมก็ดีใจเหมือนกันว่าผมก็ แบบ มันหลายเจ้าอ่ะคือผมเจอหลายเจ้าแล้วที่ขอถ่ายรูปผมอยู่ตรงนี้แหละผมมานั่งเล่นตรงนี้ครับแบบว่าเออแบบ
อืม
ว่าเป็น เอฟ ซี ผมอะไรเงี้ย
ครับผม
ผมก็เลยเออผมก็ดีใจอยู่นะผมก็ให้ให้เขาถ่ายรูปไป <laughs> เจอมาหลายคนแล้ว ครับ ผมก็อืมวันนี้โชคดีจริงวันนี้
โชคดีครับ
ครับโชคดีที่
โชคดีของผมนี่แหละพี่โชคดีของผม
ใช่ใช่โชคดีพี่ที่ที่มาเจอผม
ใช่
ครับผม เอา กินน้ำกินท่าก่อนนะครับเอาเลยนะครับพี่เดี๋ยวผมกินบ่อยเนี่ย
เอาเลยกินดิเอาดิกินเลย
กินน้ำกินรอ
อืม
เนี่ยมือนิ่งอย่างนี้มือนิ่งอย่างมือ
<laughs> ครับผม
ปกคนปกตินี่พี่เขาคนถ่ายให้ใช่ไหมเนี่ยพี่ หรือว่ามีหลายหลายลูกหลาย
ก็ คือมือกล้องผมเนี่ยก็มีสองคนคนสองคน ครับคนสองคนสามคนบ้างแต่ว่าอันนี้คือชวนน้องเขามาเที่ยวด้วย
อืม
ก็เลยให้เขาถือกล้องให้ว่าคนบ้านเดียวกัน รู้จักกันนี่แหละครับก็เลยชวนเขามาเที่ยวด้วยเขาไม่มีเวียกมีงานเลยผมผมก็ไม่มีอะไรทำก็มาเที่ยวเปิดหูเปิดตาเงี้ยนั่งพักผ่อนืเล่นเงี้ย
อ ม
ครับ
โอ้ยโชคดีแท้ๆเนาะผมเนี่ย
อืมอืม
ถือว่า
ดีใจพี่ผมดีใจ
ผมดีใจเลยตกใจเลยบอกเฮ้ยหันมาเฮ้ยพี่อั๋นนี่หว่าเฮ้ย
ครับผมครับ อืมตอนแรกผมผม ก็ เห็นพี่นั่งอยู่ตรงนั้นนะตอนแรกๆก็นึกว่าเอ๊ะ ใคร ตอนแรกผมยังคิดอยู่ แบบ
<laughs>
แบบถ้าพี่ไม่ทักผมผมก็ยัง <laughs> ผมก็ไม่รู้
ไม่รู้นะอืมเพราะว่าผมก็ไม่ได้ตามสังเกตเพราะว่าผมสั่งไอ้
ใช่
ไข่ปลาเขา
ครับ อืม
เดี๋ยวรออาหาร
อ่าบรรยากาศเนี่ยมือกล้องหันไปทางหาดดอกเกดหน่อยถ่ายให้ดูนี่บรรยากาศครับ
อ่าโหเนี่ย
หาดดอกเกด เออ นั่งเล่นนะเขาแข่งเขาขี่เรือกันนะ เออ
ขี่เรือ
เออ ใช่ ขี่เรือขี่เรือกันอยู่อืม
บรรยากาศ
บรรยากาศครับอ่าหันมาเลยหันไวกว่านี้ก็ได้ไม่เป็นไรเออ
Slow motion นะ
แล้วปกติใครตัดต่อพี่หรือพี่เอง
ผมตัดต่อเองครับ
โอ้โห
เออ
professional
ใช่ ผมตัดต่อเองครับ ผมก็ตัดต่อใช้คอมพิวเตอร์ตัดต่อครับเพราะว่าต้องถอด
โอ้
memory ออกไป
พี่นี่เก่งนะเนี่ยหลายหลายอย่างนะรอบด้าน
อ๋อ ผมก็ค่อยๆศึกษาเหมือนกันนะพี่ผมก็แบบ ค่อยศึกษาเหมือนกันศึกษาจากประสบการณ์คนอื่นทำเหมือนกันแบบใน YouTube นี้เปิดดู
อื ม
วิธีตัดต่อทำไงเงี้ย
ถือว่าประสบความสำเร็จครับ
ครับผมผมก็เลยทำเป็นพี่ ครับ ตอนแรกก็ไม่เก่งหรอก ก็
ต้องชำนาญนะครับชำนาญ
ใช่ศึกษาเอา
ศึกษาจน
ครับผม
ผมเข้าไป search หาว่าพี่ อยู่กาฬสินธุ์หรือว่าอยู่มหาสารคามแน่เพราะว่ามันเห็นในนั้นก็ลงว่าที่อยู่มหาสารคาม
หมอไม่ใช่ไม่ใช่อยู่กาฬสินธุ์
ไม่ใช่ใช่ไหมแสดงว่าแสดงว่าผิดแล้วเพราะว่าอั๋นกาฬสินธุ์ก็ต้องอยู่กาฬสินธุ์นี่
ใช่
<laughs>
พี่ขี่รถอะไรมาครับนี่
มากับพี่ครับฟอร์ด
อ๋อครับ
เอเวอเรสต์
ครับ
มาครับพี่
อ๋อเดินทางมาจากจังหวัดพิจิตรเลย
ใช่ครับผม
แต่บ้านบ้านเกิดพี่อยู่จังหวัดพิจิตรเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมวัดท้ายน้ำครับวัดหลวงพ่อเงินเลยครับ
อ๋อ โอ้โห
พระ
ดังนะเนี่ยหลวงพ่อเงินเนี่ย
หลวงพ่อเงินดังครับผม
วัด
ครับผม
วัดบางคลาน
ใช่หลวงพ่อเงินบางคลานหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำองค์เดียวกันครับ
อืม อืม
อืม
อืม
แล้วที่นี่พระเกจิอะไรดังครับ
อ่า
หลวงพ่อ
หลวงปู่ศิลา หลวงปู่ศิลา
ดังมากตอนเนี้ย
ใช่ดังมากครับหลวงปู่ศิลาจังหวัดกาฬสินธุ์ผม
อืม
ตอนเนี้ย ท่านปลุกเสกได้ตอนเนี้ย
ครับ
ใช่ครับ ปลุกเสกได้
วันนับถือท่านนะแต่ยังไม่เคยเจอท่าน
อืม
อยากจะมีโอกาสเจอเหมือนกันเห็นวันนี้เห็นว่าปลุกเสกที่ไหนในในเมือง
อืม ครับเพราะว่าท่านก็ หลวงปู่ศิลาเนี่ยผมผมไปวัดว่าผมไป ไหว้ท่านอยู่นั่นอยู่ก็เห็นแบบว่าเขาบอกให้ไหว้ผมยังไม่ได้ไหว้ตัวจริงท่านสักทีเลยได้แต่ภาพได้แต่ของที่ระลึกมา
อืม
ครับเพราะมันมี เอฟ ซี ผมอยู่นั่นอยู่ เขาเอาให้
ครับผม ใช่ล่ะใครก็
ได้ รูปภาพ
ชั่วโมงนี้ไม่มีใครไม่รู้จักพี่อั๋นกาฬสินธุ์นะผมบอกเลย
ครับผม
ผมพูดไปเนี่ยมีแต่คนรู้จัก
ครับ
ช่องพี่มันมีเอกลักษณ์อะตัวพี่เองเนี่ยมันพูดง่ายๆว่าขายได้อะ
เดี๋ยวครับ
อืม
ตอนแรกก็ยอดวิวยังไม่เยอะหรอกพี่ผมก็ถ่ายถ่ายกับยูทูบเบอร์คนอื่นเหมือนกันนั่นแหละ มันก็ เอฟ ซี ก็เข้ามาดูเรื่อยๆมันเลยยอดดูเพิ่มไม่เฉย
แต่ว่าหลายๆยูทูบเบอร์นะที่เขา ที่ที่ ช่องไหนก็แล้วแต่ถ้าไม่ได้มาถ่ายกับพี่อั๋นเนี่ยโดยเฉพาะช่องของกินนะผมถือว่าพลาดนะตอนเนี้ยผมบอกเลย
ครับ ครับใช่ ส่วนมากก็จะเห็นแต่ผมถ่ายกินส่วนเยอะแหละ
อ่านั่นแหละ
แนะนำร้านอาหารร้านนั้นร้านนี้ที่น่าอร่อยก็ไปถ่ายให้เขาดู
ใช่ใช่ใช่ ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
ใช่
อย่างแถวนี้ร้านแถวไหนอร่อยพี่มี
แถวนี้แหละครับ มันก็เป็นที่ว่า ผมส่วนมากผมก็กินมาหลายร้านนะแถวนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้างร้านอาหารตามสั่งแถวนี้บ้างนี้
อืม
นะครับแบบ
มีร้านประจำไหม
ร้านนี้ก็ อร่อยคือร้านประจำครับ ร้านประจำส่วนมากก็จะเป็นอยู่บนนี้แหละร้านนี้แหละครับส่วนมากเพราะผมจะชอบมานั่งเล่นตรงนี้ส่วนเยอะ
อืม
ที่ผมมากินประจำ เวลาผมมานั่งเที่ยวแถวๆเนี้ย
โดดน้ำเล่นได้ไหมนะพี่
<laughs> โอ้น้ำ <coughs> ลึกพี่ โดดโดดยากครับ <coughs> มันเล่นได้แต่น้ำลึกหาดดอกเกดช่วงนี้เขาปล่อยน้ำอยู่ ตรงประตูครับเขาปล่อยน้ำเข้าไปช่วงนี้
ใช่ใช่ใช่
แต่ฝนปีนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่มันก็โอเคอ่ะคือถ้าน้ำไม่ค่อยท่วมก็ก็อยู่ได้
เหรอ
โชคดีที่น้ำไม่ท่วมไม่อะไรแถวบ้านผม
ปกติมันท่วมไหม
ไม่ท่วม
ท่วมนะ
ของผมอยู่ใช่
เอาไป
อืม อ่าวันนี้ครับขอบคุณพี่เขามากครับวันนี้ เอ่อปลานิลมาแล้วต้มปลานิลนะครับต้มปลานิล นี่นะครับต้มปลานิล นะครับ มาแล้ว เนี่ย ต้มปลานิลนะครับพี่เขาเป็นคนเลี้ยง
เอาเลยพี่ลุยเลย
<laughs> นะครับผม
ตั้งใจครับวันนี้มามาไกลเพื่อที่จะมาเลี้ยง
ครับครับ อ่ะ
พี่อั๋นนะลุยเลยครับเชิญเลยครับกินเลยครับ
อ๋อครับ ครับ
เห็นพี่กินได้ผมมีความสุขแหละ
ครับผม
แค่นั้นเองเอา
อ๋อเดี๋ยวอ้อยเอา
เอาเลยนะ
เอาครับ
พอพอเดี๋ยวเพิ่มเพิ่มมา
ครับ อืมอันนี้ขอบคุณพี่เขามากครับที่ที่เลี้ยงครับวันนี้มาเจอกันพอดี <laughs> มาเจอกันกับผมพอดี
ก็ต้องขอบคุณพี่อั๋นด้วยนะช่วยโปรโมท
แบบว่ามาเจอกันแบบเผอิญครับใช่ไหมพี่
เออบังเอิญบังเอิญ
ใช่บังเอิญ
โชคดีผมจริงๆ
พี่เขาก็มานั่งเล่นหาดดอกเกดเหมือนกันผมก็มานั่งเล่นตรงนี้เหมือนกัน
ครับผม
<laughs> เห็นแต่เดินมาทักผมเมื่อกี้
เออครับผม
ว่านายอั๋นใช่ไหม <laughs> ผมก็เลยว่าใช่ <laughs> ครับครับใช่
อื ม <laughs> นึกว่าคนหน้าเหมือนตอนแรกอะ <laughs> ดีใจครับผมเอาลุยเลยพี่กินเลยโอ้โห
ดีใจดีใจครับ ดีใจ ครับครับเอาเอาเลยนะครับเอาเลย
<coughs> เดี๋ยวมันจะไม่ร้อนเพราะว่าเขาจุดไฟมามัน
ครับใช่ใช่ เอาไว้ เอานะ
ลุยพี่ลุยลุย
เดี๋ยว
ร้อนนะพี่ อืม
ปิดเด้อ
โอ้ยวันนี้ ต้มปลานิลครับต้มปลานิลแซ่บๆครับ เออ เอาเลยนะพี่ครับ
ลุยเลยพี่โอ้โหผมตั้งใจมาแล้ว
ครับ อืม อืม เนื้อปลาสุดๆเลย สุดยอดเนื้อปลา เมื่อกี้ก็ กำลังจะเข้าไปในเมืองกสิณพอดี ว่าจะชวนน้องไปกินก๋วยเตี๋ยวพอดี มาเจอพี่พอดี อืม ต้มปลานิล
ผมผมส่งให้แฟนผมดูเนี่ยส่งรูปพี่กับผมเนี่ยบอก
ครับผม
ตัวจริงบอกเจอแล้วเขาบอกเนี่ยสมความตั้งใจเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมบอกกับเขาก่อนที่จะมาเนี่ยบอกโอ้โหขอให้เจอพี่อั๋นเนอะ
ครับผม อืม อืม
ลุยพี่
อืม อืม
บรรยากาศดีนะพี่นะ
ใช่ครับบรรยากาศดี
เหนียวเหนียวเลย
ครับ
พี่พี่คนกินนะ
ครับผม อืมของป้าง ชอบความถนัดอย่างนี้นะพี่อย่าว่ากันนะ
เอาลุยเลยโอ้โห
<laughs> กินแบบบ้านๆผมก็กินแบบนี้แหละ <laughs> อืม ต้มปลานิล ต้มปลานิล เนี่ยปลานิลก็กินเนี่ยครับพริกแห้งทอดนะครับกินสดกินไปเลย ปลานิลใส่หัวข่าใส่อะไร อร่อยครับบรรยากาศดีมากครับช่วงนี้ นั่งกิน อืม
เขาบอกว่าปกติมันจะมีกุ้งเต้นด้วยใช่ไหม ตรงนู้นหรือเปล่าหรือตรงนี้มีไหมที่ว่ายำกุ้งเต้นอ่ะ
มีครับมันจะเป็นแบบว่ากุ้งที่เป็นแบบว่ากุ้งบ้านๆผมที่
อ๋อ
เขาซ่อนอยู่ตามห้วยตามทุ่งนาไปครับ พวกก้อยกุ้งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็จะมาขายเหมือนพวกขายพวกทุดินนะแต่วันนี้ไม่เห็นมา
อืม วันวันนี้ไม่มีนะอืม
เดี๋ยวทุกครั้ง ทุกครั้ง แต่ก่อนผมเห็นมีนะ มีขายครับเขาจะมาขายเรื่อยอยู่
อืม ไอ้มีอยู่คลิปนึงพี่พูดภาษาอังกฤษนะ เอ ไอ ใช่ไหม <laughs> ใครไปทำวะพี่
โอ้ย ผมไม่ได้พูดนะครับ
<laughs> แต่ก็ยังเหมือนเลยอะใครทำอ่ะ
ใครเข้าไปตัดต่อเสียงเข้าไปใส่อ่ะ
เอออืมโอ้โหแล้วดีด้วยสิ โอ้โห
ผมไม่รู้จักว่าใครไปตัดต่อเสียงผมใส่อะ
เอ ไอ มันทำได้เดี๋ยวนี้มันทำได้หมด
ครับมันตัดต่อเสียงคนอื่นมาใส่
อืม อันนี้ ปกติดูแต่ใน YouTube นะ ดูผ่านสื่อนะวันนี้ดูของแท้ๆเนี่ยแหม
ครับผมอืมนี่แหละครับ
จริงเลยเนี่ย
ใช่
โอ้
อืม
แซ่บบอก
แซ่บครับพี่ อันนี้อร่อยมากมาเจอพี่โอ้โห
เนาะ
โชคดี
โชคดีผมมาโชคดีด้วย
ครับ
ตอนแรกอะกะว่าเอ๊ะเราจะ ทำยังไงวะจะ
ครับ
ถามใครได้วะพี่อั๋นจะติดต่อยังไงวะอยากจะไป เที่ยวหาแกวะ
ครับผม
ซื้อซื้อเนี้ย
อืม
ซื้อเนี้ยไปนั่งกินกันสักหน่อย
ครับโอ้ ยินดีพี่
โอกาสหน้าอย่างนี้รู้จักกันแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้านะผม
ครับ
ผมมาผมมาเดี๋ยว จริงๆอะมีงานประกวดพระเนี่ยมันก็
เอาเบอร์ผมไว้เลยก็ได้พี่เบอร์ผมก็มี
ใน YouTube มีไหมล่ะ
เบอร์ผมเดี๋ยวผมบอกเบอร์ให้ครับ
อ้าว เผื่อเผื่อผ่านมาผมแวะไปเข้าซื้อเนื้อไปฝากเนี่ยนะ
ได้ได้ครับพี่
เบอร์อะไรพี่
เบอร์ผมก็มี ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
สองแปดสองห้า
สองแปดสองห้า
ครับเบอร์เบอร์พี่เบอร์อะไรครับ
ศูนย์ศูนย์เก้าสี่ แปดสามเจ็ดสองหกหกสองครับ
อืม อืมเดี๋ยวเมมไว้ก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรหาพี่แล้วก็เดี๋ยว
ไม่มันมันต้องเมมชื่อ
อ๋อได้ได้โอเค
เพราะว่ามันมันถึงโทรได้พี่ เพราะเด็กน้อยมันโทรมาบอกบางคนมันโทรมาแบบ
ควรใช่ไหม
แบบมันไม่แบบว่ามัน มันเหมือนประมาณนั้นอะ แต่ผมก็บล็อกไว้จะเงียบสงบแล้ว ผมบล็อกไว้ก็มี <laughs> เพราะ เอฟพวกเด็กน้อยอ่ะเด็กน้อยนักเรียน
อืม
โทรมากวนเยอะนะ ศูนย์เท่าไหร่พี่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
สองหกหกสอง
สองหกหกสอง
ครับผมเจดท้ายน้ำ
เกียรติท้ายน้ำนะครับ
ครับผม
ครับผม เกียรติท้ายน้ำ เกียรติ
หรือถ้าว่างกันนั่งดู Facebook ก็เข้าไปที่เจดท้ายน้ำก็ได้ครับดูไลฟ์สด ประมูลพระเครื่องหลวงพ่อเงิน
อ๋อครับผม ครับ เกียรติท้ายน้ำใช่ไหมพี่
เจดท้ายน้ำครับ
เกียรติท้ายน้ำ
วัดท้ายน้ำวัดหลวงพ่อเงินนะครับนั่นแหละ
วัดหลวงพ่อเงินครับอื้อหือ โอเคพี่เมมไว้แล้ว เรียบร้อย พี่ก็โทรมาเลยครับช่วงที่ พี่ผ่านมา ถ้าพี่อยากจะไปเล่นผมก็โทรมาเลย
ได้
ผมจะบอกตรงบ้านที่ผมอยู่แต่บ้านผมมันไม่ได้เข้าไปลึกนะพี่
มันเข้าตรงมันมีป้ายวัดอะไรไหมพี่ใช่ไหม
ไอ
ที่ผมไปหาหาค้นหาในมันวัดอะไรนะ
วิมุตติธรรมนาราม
เออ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 ใช่ไหมใช่เลี้ยวตรงนั้นไหม
ใช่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  วัด วัดนั้นเป็นวัดป่าแต่ยังไม่ถึงวัดป่าเดี๋ยวเข้าไป ตรงข้ามปั๊มมันนะ ก็จะเห็นนะอยู่ฝั่งถนนอีกตรงข้ามอ่ะ เดี๋ยวเข้าทางทุ่งนา
อืม
ถามเขาดูเขารู้จักหมดพี่บ้านนายอั๋นเขา
โอ้โหผมก็เชื่ออย่างนั้นอยู่แล้วผมก็คิดว่ารู้อยู่แล้วล่ะ
ใช่ครับเขารู้จักหมด
ผมนึกว่าพี่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ไม่ได้อยู่ในจังหวัดนะเนี่ยไม่รู้ว่า ไปถ่ายที่ไหนกันหรือเปล่า
ครับผม
กินน่าอร่อยนะผมดูใน YouTube เนี่ยแม่เพลิน
ครับผม โอ้ YouTube ผมทำ มาหกเจ็ดปีแล้ว แบบว่าการตอบรับดีขึ้นกว่าเก่าช่วงนี้ <laughs> แต่ก่อนนี่คนติดตามน้อยพี่
อืม
คนติดตามไม่เยอะ สองสองสามพันนะ <coughs> แต่วันนี้ยังขึ้นอยู่
อืม
ทำพัฒนามาเรื่อยๆพี่
ครับ วันนี้ผมไล่ดูไอ้ใน YouTube พี่อยู่
ครับผม
เนี่ยมีแบบบางทีพี่ก็ไปพี่ไปทำอะไรกรุงเทพพี่เห็นไป
จ้างก็ไปเที่ยวตลาดจตุจักรครับ ตลาดจตุจักร สวนจตุจักร
เนี่ย อืม พี่ไปเองนะครับ
ใช่ครับ อืม
นี่เนี่ยอันนี้ไอ้คลิปอันนี้ก็ไวรัลเลยนะคนเอาไปเลียนแบบกันเยอะมาก
ครับ
ไอ้ไอ้
อืม
ไอ้ที่ที่ที่พี่กินอยู่ข้างบ่ออะไรนะ
ครับผม
ทำไม
ด่ากันไง
ด่าจริงหรือว่าคอนเทนต์
ใช่ ด่าจริงพี่
นะ
ครับผม <laughs> ครับอันนี้พี่เขาก็จัดมาอีกเมนูหนึ่งนะครับเลี้ยงผมก็คือนี่ปลาเผา
หน้าวันหน้า ครับผม นี่สุดยอดครับผม
เลยเนี่ย ปลาเผาแล้วโอ้โห มา คนที่มาท่องเที่ยวขาดไม่ได้เลยปลาเผา
ขึ้นชื่อเลยใช่ไหม
แถวนี้ ใช่ขึ้นชื่อมากหาดดอกเกดเนี่ยใครที่มาเที่ยวหาดดอกเกดเขียนลำปาวแถวจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมตรงนี้ครับ
อืม
ขาดไม่ได้ปลาเผาอร่อยมากเนี่ยปลาเผาน้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม ปลาเผากับน้ำจิ้มครับโอ้โห ปลาเผากับน้ำจิ้มกับผักนี่ครับ
อืม
วันนี้ดีใจมากที่มาเจอ เอฟ ซี ครับ
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ
เผอิญมาเจอ เอฟ ซี <laughs> สลับพี่พี่เจด ใช่ไหมครับพี่
ครับผม
พี่เจดวันนี้โห <coughs> พี่เจดเขาบอกว่า อ่า ก่อนก่อนก่อนจะกลับนะปิดท้ายอยากจะซื้ออะไร ติดไปด้วยไหมซื้อกับข้าว
อ่าอ่าครับผม
นะฮะไว้ไปกินบ้านนะ <laughs> พี่พี่เขาจะซื้อให้นะครับพี่เขาเป็นคนใจดีมากเลยครับ
ผมผมดีใจดีใจใจดีดีใจ
<laughs> ใจดีมากๆเลย เออ
ที่เจอพี่อั๋น
<laughs> ครับผมผมก็ดีใจ
เดี๋ยวรอบหน้าซื้อเนื้อไป
โอ้โห ครับผมได้ครับพี่
ซื้อเนื้อไปกินบ้าน
ครับผมอืม
เอาลุยพี่กินเดี๋ยวกำลังร้อนๆเนี่ย
ครับอ๋อ กินปลาเผาครับกินปลาเผา ครับผม
อิ่ม เอาตามถนัดเลยนะพี่นะตามถนัดพี่แหละ
เอาเลยเอาเลย ครับผม <laughs> ครับผม อืม โอ้โอ้นั่นนะ
อุ้ย ช็อต feel
ใหญ่รางวัลไงบ้างครับพี่อัน
โอ้ยบอลครับผม
เอาไหม
ครับ
โอ้
เอาพี่อั๋นเอาสองใบหยิบสองใบเดี๋ยวผมจ่ายให้เอาหยิบสองใบเออมาดิโอ้โห
อ๋อเหรอเลยจ่ายให้เหรอโอ้ยครับ
หยิบมาสองใบ
เออครับขอบคุณครับพี่ ถือว่าสองใบใช่ไหมอืม
ครับ
ครับผม จริงๆเลยเนี่ยเกรงใจมากๆเลยพี่เอ้ย
เลือกเลยครับพี่
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่จะออกวันที่ไหนพี่
ออกวันที่หนึ่งเนี่ยครับ
ที่หนึ่ง พรุ่งนี้แล้วมั้ง
หนึ่ง หนึ่งพรุ่งหนึ่งกันยานี่เหรอ
พรุ่งนี้ไหม มะรืนครับมะรืนมะรืน
โอ้หนึ่งหนึ่งกันยาเหรอ
เอ่อใช่ครับ
อ๋อ หนึ่งกันยา ตัวไหนเนาะ
มีตัวชอบไหมครับพี่
เอาเอาตัวหก หกสี่แล้วกันหกสี่ เอาหกสี่แล้วกันเนาะหกสี่
ครับ
นี่นะครับ หกสี่แล้วก็ลงท้ายด้วยหกสี่แล้วก็
สี่หกนะครับกับ หรือ แล้วแต่พี่นะครับ
หกสี่ หกสี่กับ หกสี่หกสี่กับอะไรเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ สองหกสามหก หกสี่สี่หก
โอ้ครับ
ตัวหนึ่ง โอ้วันนี้ เอฟ ซี ซื้อกระทั่งเลขลอตเตอรี่ให้ครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่งอย่าลืมกันนะพี่
<laughs> ได้ครับผมผมเลี้ยงพี่เต็มที่เลยพี่ ครับผมเลี้ยงพี่เต็มที่ถ้าถูกนะ พี่เจตมาหาผมได้เลย
โอ้โห
ผมเลี้ยงเต็มที่เลย ชวนพี่เจตไปเที่ยวด้วยนั่นแหละ
เที่ยวไหนพี่
ผมก็ยังไม่รู้อ่ะพี่
เอ้ย
พี่อยากไปเที่ยวไหนผมพาไปเลยเอาถ้าผมถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
เดี๋ยวเลย
เอาหกสี่กับแปดสี่แล้วกันเนาะพี่
ครับผม
ต้องเลขสี่พี่
ครับพี่ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ครับผม
ครับ หกสี่นะครับท่านผู้ชมครับผมซื้อหกสี่นะ เออลงท้ายด้วยหกสี่นี่ครับสองใบเนี่ย นะครับ สองใบเนี่ยนะครับ ซื้อสองใบเนี่ย
ครับ
โอเคครับผม
ขออนุญาตนะครับพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่
อืม โอเค
ถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะ
สำหรับคนที่ครับ
จะได้เวลาถูกจะไม่ทะเลาะกันนะ
ต้อง ใช่ ถ่ายไว้ถ่ายไว้เป็นอันนี้เลยนะครับ
เออ หลักฐานเลยว่าอืม
เออ เป็นหลักฐานสองใบนี่นะครับท่านผู้ชม นี่นะ บอกไว้เลยนะ เนี่ย สองใบนี่นะดูเอานะครับ
อืม อืม โหเจ้าพ่ออั๋นถ้าเกิดถูกขึ้นมานะ
<laughs> ขอบคุณพี่เจตมาก เอฟซี
ถ้าเกิดว่าใครไปตามขึ้นมาแล้วถูกยังไงเนี่ยโอ้โหดังใหญ่เลยนะ
พี่เจตเอ่อขอบคุณพี่เจตมากที่เขาซื้อให้ครับเลขลอตเตอรี่สองใบเนี่ย ถ้าถูกนะ
อืม
ผมบอกเลยว่า ผมพาพี่เจตเขาไปเที่ยวจริงๆพี่เจตอยากไปเที่ยวที่ที่จังหวัดไหน
โอ้โหสุดยอดครับนี่ นี่
ผมจะพาไป
โอ้โหแจ๋วเลย
ไม่ลืมบุญคุณนะแท้พี่
โอ้
<laughs> ถ้าถูกกับผมพาไปเที่ยวจริงๆครับผมโอ
ได้เลยครับ เลยเลยเลย้
โทรมาหาผมเลย
ได้เลยมีเบอร์แล้วครับ
ครับผมอืม ครับ
นี่ต้องอัพต้องอัพลงก่อนหวยจะออกนะเนี่ยเพราะว่าอีกสองวันหวยออกนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
อืม
ครับ อีกสองวันนะพี่เพราะว่าสิ้น
ครับออกวันที่หนึ่ง
ออกวันที่หนึ่ง
วันนี้สามสิบพรุ่งนี้สามเอ็ด
โอ้ใช่ ลงทหารแล้วก็ลงเลยแหละ
อืมเดี๋ยวถ้าลงก็คนไปตาม
อืม อ่ะ กิน นี่ก่อนครับ แวะซ่าก่อน กินปลาเผาก่อน ขอให้ถูกแล้วกันเลขอ่ะ
อืม
ที่พี่เจตซื้อให้ <coughs> ถูกนี่ดีใจเยอะเลยล่ะ ไม่ไหวฮะ เอาละพี่เจตอยาก
ลุยเลยพี่
อยากก็กินนะครับพี่